สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนล วันนี้ก็พามากินแซ่บนะคะ FC นะคะ มากับน้องสาวมาหนึ่งยายกรเด้อพี่น้อง มากับยายกรยายสอนมาบ่ได้
มามา
ยายกรคาเป
ว่าก็เจ็บขา
เมื่อกี้เห็นน้องโปรแกรมว่าจะให้ยายกรเอาน้องโปรแกรมมาด้วยย่านแลนลูก
เลย
ย่านลูก เอาลูกเขามาอยู่ย่านลูกเขาตกน้ำ แซ่บบ่ยายกร
แซ่บ
แซ่บบ่
อืม
ยายกรบอกว่าแซ่บ FC เบิ่งยายกรกินข้าวเด้อปะเงือปะงาบแขวก็บ่มี <laughs>
ว้ายมันเก่าอืมอืม
แขวก็บ่มี
อืมแต่ว่ามีมันเกลือบ่
ปะเงือปะงาบมาเด้อกินเรา คนบ่มีแขวกินจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
ห้องห้อย
มาเด้อพี่น้อง แซ่บบ่ต้มเผ็ดบ่
บ่เผ็ดบ่ดิ
พอดีบ่
ปากมันจะปิดปาก
นี่เด้อ FC นี่เด้อกับข้าว
มันห่อนอยู่นี่ไปลวกปากจักหน่อยหนึ่ง
ฮ้อนๆลวกก็ลวกยายก้อนไปแล้ว
เขาใส่ โอ้ยลวก
เบิ่งแน่รถแล่นลืมๆอยู่ บรรยากาศพันล้านเลยเนี่ย บ่แม่นธรรมดาเด้นี่ โอ้ย มื้อนี้เพิ่นไปเก็บเห็ดพี่น้อง มื้อนี้ยายก้อนไปเก็บเห็ดเด้อ เพิ่นก็เลยเพิ่นชวนยายว่าคืนออกไปเก็บเห็ด
อื่นสิไป จักจะเบิ่งก่อนมื้ออื่นสิได้ไปบ่ชวนหาหมู่ก่อน
บอก หาหมู่ก่อนว่าติ
เฮ็ดละโงกก็พูนออกไปทั้ง เอาเงี้ยเนี่ยต้องขี่รถมอเตอร์ไซค์ขึ้น
เพิ่นชวนยายไปเก็บเห็ดเพิ่นว่าบ่ต้องขึ้นไปเทิงๆดอกไปซื้อเอาแล้วก็ไปนั่งปูเสื่อนอนท่าเด้อแล้วก็สั่นแหมบอกคือเนาะเพิ่นบอกให้ยายเอาเสื่อไปนำแล้วก็ไป
ฮะ
ถ่าก่อน
เอาเรือไปนอนถ่าเนาะมันของเลยเก็บเข้มอยู่
เพราะว่าเฮาขึ้นไปเทิงๆบ่ได้แม่นบ่เฮาก็นอนท่าอยู่ลุ่ม
อืม
แต่บ่ยายก่อน
แต่ผมพอดี
ผมพอดีเลย
เอาเหรอ
FC ผู้ใดบ่กินขออภัยเด้อ หอยขม ใครไม่กินก็ขออภัยด้วยนะคะ หมูข่อยก็แซ่บข่อยแล้ว แต่ว่ายายก็บ่ค่อยมักกันกินดูดอกโดนๆกินเทื่อนึง
ต้นเจ้า
เพราะว่า เออยัง ของเฮามันเป็นของแท้
อืม
นานกินครั้ง เป็นปีๆ2 ปียังจะได้กินเทื่อนึง
บางเงินตั้งกับหมู่เพิ่นกินซุมื้อเลย
ตั้ง ตั้งพุ่นน่ะเขากินซุมื้อเขากินเป็นหลัก ตั้งสกลตั้งอะไรนู่นน่ะเขากินเป็นหลัก
กินแต่เอง เออ ก้อยเนื้อ
ทั้งพูดเขากินเป็นหลักทั้งอันนั้นก็คือกัน มุกดาหาร พระธาตุพนมเพิ่นกินเป็นหลักบ้านเฮาบ่ได้กินเป็นหลักเนาะเป็นปี2 ปีจะได้กินเทื่อนึง ลางเทื่อก็10 ปีก็บ่ได้กิน แม่นแท้ย้ายไปกรุงเทพเป็น10 ปีก็บ่ได้กินเทื่อนึงเด้อบ่เคยซื้อกินดอก มันมีขายอยู่แต่ไม่เคยซื้อกิน เบิ่งยายก้อนเด้อบ่ต้องเบิ่งยายยายเห็นซุมื้อหน้าเหี่ยวซุมื้ออยู่ เอายายก้อนกินเป็นหนังนั่งเบิ่งกล้องให้นายบัดนี้
ว่าอันนี้ซุมือเลยว่ามาเบิ่งยายก้อนกินยายก้อนเลยบ่มีแขวกิน
ยาย บ่ยายเบิ่งยายซุมื้อแล้วบัดนี้เบิ่งยายก้อนกิน
ตุ๊ด ตุ๊ดเท่าละหน่อยๆเด้อนี่
FC เบิ่งยายก้อนกินข้าวเด้อเห็นยายบ่นี่หึ
ว่า
เห็นยายสมรบ่นี่ FC เห็นยายบ่ หึ เห็นแต่ยายก้อนบ่ มาเด้อมาเด้อ
เราให้กินน้อยๆเด้อ
บ่ เห็นย่านหัวย่านหัวมาซองเบิ่ง เธอเต้นทั้งปุ่น ไว้เห็นเรื่อยบ่
เอาไปบ่ให้
หัวหายบ่ พอดี
น้อยๆงั้นตู้ให้อีก
หายน้อย ฮะ ดื้อขึ้นอยู่
อืม
เอา
อืม
ไป
งานไม่หาย
เราเห็นอยู่แล้ว
มันอยู่ไกลแห้ง
บรรยากาศพันล้านนี่ตรงหน้างามๆพี่น้องเอ้ย กินบ่ได้ดอกเด้อกินได้สองคำมันเผ็ดละ นี่แหละยายถึงมากินน้ำขาวกับยอนทั้งสี่แหละเพราะยายกินเผ็ดไม่ได้ กินได้ คำเดียวก็ไปอ่อนร้อนแล้วเฮ้ย
จากยายจะหอบเมื่อย ยายแต่กินบ่ได้
บอกเพิ่นว่าบ่เผ็ดเด้อเพิ่นก็เผ็ด
แกกินหน่อยดี
มันแสบอยู่แต่ว่ามันเผ็ด
อืม
น้องสาวยายเขาไปเก็บเห็ดเสมอเลยคือ
นี่ก็ไปเก็บมาแล้ววัดป่า
ได้หลายบ่
มดขาวมาไปแกล้งแรง
เห็ดกอขาวบ่
กินใต้นะ
อืม
มันกินใต้มากับเห็ดทานขาว อ่อนปากลวกปาก
แซ่บอยู่เด้อ FC ต้มเพิ่นก็แซ่บเด้อ FC มาเด้อ
แซ่บแซ่บ แซ่บอยู่พี่น้อง เอาไปก่อนหนึ่งก็อิ่ม
พอเพิ่นก็เน้นคักเลย FC มาเด้อ อืม
เรื่องราวกับแก
อืม เดี๋ยวก้อนมากับไปเก็บเห็ด พักเห็ด กินได้คำหนึ่งกับเผ็ดหรอก
ใจน้อยเลย
เป็นคนบ่กินเผ็ด สวัสดีค่ะ พี่ น้อง สมร สวัสดีจ้า มาเด้อมากินน้ำกันค่ะคุณครู นวลกับหอดเป็นใส ลงไวไฟแล้วบอก
บ่ครับ
เราบ่ได้ลง
ปล่อยเอา
ใส่เน็ตได้ที่ละ
อ๋อ ลงบ่ได้อยากเอามาถอดเอาบอก ถอดแล้วเขาเอาไปใส่ไว้ได้หรอวะ
เดี๋ยวเดินน้ำโทรศัพท์เข้าไปอะไรก็ได้
ไม่ต้องตีดอกลูกค้าเขาก็มีของเขาทุกคน เพราะว่าเขามีทุกคนอยู่แล้ว FC มาด้วยจ้ะ สวัสดีค่ะ แซ่บอยู่เด้อแต่ว่าได้เผ็ด เดี๋ยวเดินอีกทีนึง
มา ดอกเองบ่ เอาแก้วมาเอง
น้ำแข็งเพิ่นอยู่ใส่ แก้วน้ำ แก้ว
เอามา มีมันมีแก้วน้ำด้วยว่าหายแก้วนะ
สวัสดีค่ะ จะอะไรนะจะยังอ่ะเดี๋ยวก่อนอ่าน เดี๋ยวก่อนอ่านเก่ง อ่านเลย เห็นหุงบ่ล่ะ
จ้าเพื่อนได้เปล่าจ้าจำโอ้ยมีภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยหลายอยู่
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่านแต่ขอความเพิ่นนะบ่ได้อ่าน
จำเพื่อนตัวเองบ่ได้เลยเนาะ
นะ
เพื่อนราตรีนะจ๊ะ
อ๋อเหรอ
เออภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็โง่
สวัสดีค่ะ คุณราตรีโอ้เนาะ
จำเพื่อนมาได้เลยเนาะ
เดี๋ยวเฮาก็พอกันแล้ว งามเมืองสวงเด้อ จำบ่ได้เนาะคนงามเนาะ อ่านหนังสือบอกนั่นเลย
โทษหลายๆแต่ว่าจะเพิ่นเอามาให้ครับ
มันแม่นอีหยังดอก อัน ยังบ่ทันนอนอยู่บ่จ้ะ
เป็นนอกจ้ะ
อยู่เมืองนอก
นั่นแหละภาษาคือจงอยู่เมืองนอก
ยังบ่ทันนอนบ่ตอนนี้ตีเท่าใดแล้วมาเบิ่งยายสมรอยู่มาดูเพื่อนอยู่เนาะ คุณแม่ราตรีมาดูด้วยนะอีพี คนสวยของจำปาดงนะคะ ยังจ้าอันเป็นปันไดสินอนอยู่พุ่นตีเท่าใดเราอยู่นี่เท่าใดจักโมงเฮา เดี๋ยวก่อน อยู่นี่เฮา10
ตอนนี้
โมงแล้ว
เออ11แล้ว
11แล้ว
เที่ยงล่ะ คุณอะไร
อยู่นี่จักโมงตั้งพุ่นตีเท่าใดบุ
ที่หนึ่งที่สองอ่ะ
เที่ยงคืนแล้ววะ บ่แม่นเที่ยงคืนแล้วบ่ตอนนี้คุณราตรี กินเป็นบ่นี่ โดนกินเทื่อนึง ส่วนมากบ้านยายเขาบ่ค่อยกินดอก เพราะว่าบ้านยายเขากินแต่เนื้อหมู อันนี้โดนๆเขาจะกินเทื่อนึงสวัสดีจ้าขอบคุณเด้อให้หัวใจมาก บอกยายเพิ่นเบาเสียงแหน่พออะไรอยู่คุณเพิ่นเปิดดัง
เอาคอยเดินเนี่ย ตาบอกคนโดนเสียงเราแน่มาโทรศัพท์
บอกให้ยายเบาเสียงแหน่ข่อยไลฟ์สดอยู่
อืม
เสียโทรศัพท์เจ้า
เออ อืม มันบ่ได้ยินดอก
สวัสดีค่ะ อยู่ที่เพิ่นทักทายกันเองว่ะ ดีใจด้วยนะคะเพื่อนทักทายให้ ทักทายกันเองเด้อจ้ามาเด้อมากินข้าวยายกินเพื่อเหรอเด้อ อีกประจักเดือนเท่ากับพอกันแล้วเนาะเดี๋ยวสิถ่าอยู่เด้อ ถ่าอยู่ถ่าอยู่บ่ตายง่ายดอก อีก3 ปีก่อน บ่ตายง่ายดอกถ่าอยู่ เงินเดือนก็บ่ได้ดอก มาอยู่บ้านบ่มีเงินเดือนเด้อ
คือสองคนก็บ่เบิดดอกพี่น้อง
หยังเพิ่นว่าหยังเนาะ อ่านเบิ่งในกุลตีเพิ่นว่าหยังแถวยาวๆข้างล่าง
เตรียมเครื่องทำผมไปด้วยเด้อจ้า
จ้า บ่ต้องห่วงเดี๋ยวเตรียมไปให้ สิเตรียมใดเตรียมหยังไปเตรียมสเปรย์ไปเบิดทุกอย่างนั่นแหละ แต่เครื่องสำอางเจ้าเอามาในเด้อเครื่องทาหน้าทาตาข่อยบ่มีเบิดแล้ว
ไม่ค่อยนะ
เอามาให้ยายนำเด้อลิปสติกนำลิปสติกให้ไปก็เบิดแล้วใส่เบิดแล้ว อันแนวทาตาก็บ่มีเลยเห็นบ่นี่เอาแนวปัดแก้มทาเอาเด้อ เดี๋ยวจะจัดไปให้จ้า ขอบคุณคุณภาษาอังกฤษทุกคนเด้อจ้ะ มากับน้องสาว น้องสาวคนที่สอง
คนที่สาม
คนที่สามคนติดยายน่ะ คนที่สองเนาะ
คนที่สองยายสอน
หมายถึงน้องเรา ยายสอนก็คนแรก สองก็คือเธอเธอที่แล้วคนที่สามก็จะติด
หนึ่งคือสองสาม
เออ
นี่คือยายสอน
เด็กกรคนที่สองน้องยายนะ
คนที่สาม
เด็กกรแล้วก็ไอ้นายคนที่สี่คนที่ห้ายายหลายยายมีน้องห้าคน โอ้ยไม่น้องหาหรือน้องสี่วะ น้องหา
ยายสอนลูก สี่
มีน้องสี่คน
หาก็จะฟ้อง
หาก็จะของ มีทั้งหมดเจ็ดคน ไปละสองเหลือห้า เอฟซีมาเด้อมากินเด้อเบิ่งยายก่อนกินเป็นตาแซ่บบ่ จากหน้าที่ละบ่ว่าอันนี้ก็ถ่ายคลิปไป
อืม
สวัสดีจ้า เอายาวๆเลยบ่ 15 นาทีแล้วเด้นี่ นี่เบิ่งยายก่อนกินเด้อ FC นี่
เด้อกินแล้วก็สิจบ
แซ่บๆเด้อ ยั่วๆ เอา
ไว้
เอายายก่อนไปเฮ็ดปกก่อน เอาถือไว้ ถือไว้ โอเค 15 นาทีแล้ว พอแล้ว